ท้ายนี้นะคะชวนแฟนข่าวช่อง เจ็ด เอช ดี ข่าวมาคุยมาแชร์ไอเดียกับเรื่องราวข่าวร้อนประจำวันที่กองบรรณาธิการข่าว เจ็ด เอช ดี นะคะจะปักหมุดให้ทุกคนได้รู้ลึกรู้จริงทุกประเด็นข่าวฮอตๆพร้อมอัปเดตข่าวสำคัญประจำวัน หกนาฬิกาทางแฟนเพจ ซี เอช เจ็ด เอช ดี News ค่ะ
จบข่าวแล้วนะครับ ติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องเจ้าพายุเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะอภิธะเรถะกัญญาเนควรใฝ่หาแต่ความดี
ภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปดูภาพวาดฝีมือของช้างครับในปางช้างแม่แตงที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับสามเชือกด้วยกันที่มีการเปิดประมูลภาพวาดกันที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนำรายได้ไปช่วยเหลือดูแลช้างไทยผ่านมูลนิธิแล้วก็โรงพยาบาลช้างต่างๆทั่วประเทศลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ